สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 12:30 น.ดร.ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ มารดาของข้าราชการครูในสังกัด ณ วัดธรรมโคตร อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เวลา 9 นาฬิกา นางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1เป็นประธานการประชุมบุคลากรในกลุ่มนิเทศ เพื่อวางแผนขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามแนวทาง OKRS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เวลา 14 นาฬิกานางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1เป็นประธานการประชุมบุคลากรในกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อติดตามงานและขับเคลื่อนการดำเนินงานในกลุ่มให้เป็นไปตามแนวทาง OKRS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1จบไปแล้วกับช่วงข่าวรอบวันวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ